Samsung Galaxy A ยี่สิบสาม สี่ จี เผยสเปคอีกครั้งหนึ่งนะครับ คาดว่าจะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้มาพร้อมกับ Snapdragon หกแปดศูนย์ พร้อมแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ Samsung กินรวบโทรศัพท์มือถือจอพับขายดีต่อเนื่อง นักวิเคราะห์ระบุว่าอาจจะมีราคาที่ถูกลงเรื่อยๆครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ พูดข่าวที่คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือราคาประหยัดอย่าง Samsung Galaxy A ยี่สิบสาม และการทำการตลาดของ Samsung ในตอนนี้ด้วยนะครับ แต่ก่อนที่ไปรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ ไลค์แชร์ Subscribe เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ เรียกได้ว่าเพิ่งจะมีการปล่อยภาพของ Samsung Galaxy A ยี่สิบสาม ห้า จี ไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาล่าสุดก็มีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับรุ่น สี่ จี นะครับ นั่นก็คือ Galaxy A ยี่สิบสาม สี่ จี ออกมาเพิ่มเติมครับ รายงานของชื่อ Galaxy A ยี่สิบสาม สี่ จี ในรหัสโมเดล เอส เอ็ม เอ สองสามห้า เอฟ ได้ปรากฏอยู่บนเว็บไซต์ทดสอบโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตชื่อดังอย่าง Geekbench โดยเผยให้เห็นถึงสเปคบางส่วนได้แก่ชิปเซ็ต Snapdragon หกแปดศูนย์ รุ่นใหม่ พร้อมกับ แรม สี่ กิก และมีระบบ Android สิบสอง เวอร์ชันล่าสุด รวมถึงมีผลทดสอบการประมวลผลแบบ Single Core ที่ สามร้อยแปดสิบสาม คะแนน และแบบ Multi Core หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด คะแนนด้วย ในเบื้องต้นนะครับ เชื่อกันว่า Samsung Galaxy A ยี่สิบสาม ห้า จี และ Galaxy รุ่น สี่ จี นั้นจะเปิดตัวพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับ โดยจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล หากมีข้อมูลใดเพิ่มเติมเนี่ยจะเรียกมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแฟนๆ Samsung Samsung กินรวบนะครับ โทรศัพท์มือถือจอพับได้ก็ขายดีครับโทรศัพท์มือถือจอพับได้ยังคงเติบโตอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องสวนทางกับตลาดสมาร์ทโฟนโดยรวมที่มีการชะลอตัว นักวิเคราะห์นะครับจากต่างประเทศเนี่ยได้เห็นถึงผู้บริโภคเริ่มมองหาประสบการณ์ใหม่ๆบนอุปกรณ์พกพา และ form factor นี้นะครับสามารถตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีทั้งในแง่ของการทำงานและความบันเทิง โดยหน้าจอขนาดใหญ่นะครับที่สามารถพับเก็บได้ ให้มันเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยพกพาสะดวกนะครับ โดยมีการคาดการณ์ว่ายอดรายปีของโทรศัพท์มือถือจอพับอาจจะมีการพุ่งไปแตะ สามสิบ ล้านเครื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยทีเดียว การมาของ Galaxy Z Fold สาม นะครับ และ Z Flip สาม ทำให้ Samsung แทบจะกินรวบในตลาดโทรศัพท์มือถือจอพับได้ในปีที่แล้วครับ โดยบริษัทสัญชาติเกาหลีรายนี้เนี่ยจับกำไรโทรศัพท์มือถือนะครับ หรือจำยอดขายโทรศัพท์มือถือเนี่ยไปได้ถึง แปดจุดเก้า ล้านเครื่อง มากกว่าปีก่อนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าการที่ตั้งเป้าไว้ที่ หกจุดห้า ล้านเครื่องในตอนแรกด้วย ซึ่งการที่ทั้งคู่นั้นมีค่าตัวนะครับเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น ก็จะทำให้เป็นปัจจัยหลักๆเลยนะครับที่ให้คนตัดสินใจในการซื้อได้ง่ายขึ้น และผลลัพธ์ออกมาก็ดีด้วยนะครับตั้งแต่ช่วงแรกที่วางจำหน่าย ทางสื่อต่างประเทศเนี่ยมองว่ามือถือจอพับได้ในอนาคตนี้นะครับจะมีราคาที่ถูกลงเรื่อยๆ เช่นเดียวกันนะครับจนอาจจะอยู่ในระดับ สามหมื่น ประมาณนั้นเลยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่แตกต่างจากสมาร์ทโฟน high-end ทั่วไป นอกจากนี้ยังยังมีประเด็นที่น่าสนใจก็คือลูกค้าของ Galaxy Z Fold สาม และ Z Flip สาม ของ Samsung โดยส่วนมากแล้วจะเป็นกลุ่มคนลูกค้าหน้าใหม่ ทั้งนี้สำหรับสมาร์ทโฟนปกตินะครับที่ไม่ได้พับเนี่ยมีอัตราการโตเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือกลุ่มโทรศัพท์มือถือเรือธงโดยเฉพาะ Android นะครับที่ยอดขายหดตัวไปถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมดนะครับคงเพราะว่าจะเป็นการบอกใบ้ชัดเจนว่า ทำไมเราผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรายใหญ่ต่างก็หันมาสนใจโทรศัพท์มือถือจอพับได้ในช่วงหลังๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Motorola Huawei Xiaomi Oppo ที ซี แอล รวมถึง Google นะครับ ตัวก็หันมาพัฒนาตัว Android สิบสอง แอล ขึ้นมาแทรกกลางระหว่าง Android สิบสาม ด้วยนะครับเพื่อสอดอุปกรณ์จำพวกมือถือจอพับได้เนี่ยให้รองรับได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนะบางคนยังไม่มีประสบการณ์นะครับในการใช้โทรศัพท์มือถือจอพับได้ ก็จะได้มีโอกาสได้ใช้กันส่วนตัวปัจจุบันใช้อยู่ก็รู้สึกว่าก็ดีอะไรเงี้ยดีมันเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่จากการใช้มือถือปกติดีนะครับแต่มันก็มีบางส่วนที่เป็นข้อพิจารณาเหมือนกันนะครับแต่ก็ถือว่าแปลกใหม่ดีท้าทายดีนะครับน่าสนุกดีอะไรประมาณนั้นนะครับและก็จบไปสำหรับการแนะนำข่าวสารนะแล้วต่อไปสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสนับสนุนช่องของเรานะครับเราได้มีการเปิดร้านค้าใน Shopee ด้วยก็สามารถไปอุดหนุนกันได้นะครับ สวัสดีครับและนี่คือร้านของเรานะครับใน Shopee ชื่อว่าพรประสิทธิ์ซุปเปอร์ค้าส่งสามารถค้นหาเป็นภาษาอังกฤษคำว่าพรประสิทธิ์ได้นะครับก็จะขึ้นหน้าร้านเราเป็นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าท้ายคลิปเนี่ยผมจะมี คิว อาร์ Code นะครับสามารถที่จะสแกนแล้วก็เข้าไปดูร้านของเราก็สามารถทำได้นะครับภายในร้านของเรามีสินค้าวางขายมากมายนะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของขนมนะของกินนะครับของใช้ผ้าอ้อมก็มีนะครับสบู่ต่างๆมีค่อนข้างครบเลยนะครับ อันนี้จะมาแนะนำสินค้านะครับที่ ยอดนิยมนะครับก็คือตัวแหนมครับตอนนี้เนี่ยเรามีแหนมสองตัวโดยแหนมตัวนี้จะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดนะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาเพียงแค่สี่สิบห้าบาทได้ถึงสิบแท่งเลยทีเดียวนะครับอันนี้เนี่ยยอดขายถึง หนึ่งพันแปดร้อย กว่าชิ้นเลยนะครับ และอีกสินค้าหนึ่งนะครับที่ น่าสนใจก็คือตัวขนมเปี๊ยะไก่หยองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายดีเหมือนกันนะครับ ลงไม่กี่อย่างเองเนาะลงไม่กี่วันก็สามารถที่จะทำยอดขายได้เยอะแล้วนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้ และที่แนะนำก็คือกล่องสุ่มครับ วันนี้มีสินค้ากล่องสุ่มที่เป็นของกินด้วยนะครับ ใครไม่อยากรู้ว่า คนไหนนะครับที่ยังไม่รู้ว่าเออเราจะกินอะไรดีอย่างเงี้ยครับ ก็ส่งออเดอร์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะสุ่มเป็นขนมเป็นของกินต่างๆเนี่ยกลับไปให้นะครับในราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคา และสำหรับใครนะครับที่อยากได้ของเล่นไปฝากน้องๆนะครับที่ บ้านนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งออเดอร์ได้ เรามีกล่องสุ่มของเล่นนะครับ หลายรายการเลยทีเดียว นี่กล่องสุ่มของเล่นของเรานะครับ มีของเล่นที่แบบมูลค่าเยอะกว่าที่สุ่มอีกนะ กล่องสุ่มเรามูลค่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ แต่ของเล่นเนี่ยเรียกได้ว่า มูลค่าเยอะกว่าแน่นอนนะครับ สามารถที่จะสุ่มออเดอร์กล่องสุ่มของเล่นได้แล้วนะครับ เราก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ มีสินค้าในกลุ่มของแลคตาซอยน้ำปลาร้าต่างๆนะครับ ก็มีจำหน่ายด้วยเช่นเดียวกัน ผงซักฟอกข้าวสารนะครับ มีจำหน่ายครบถ้วนเลยนะครับ คนไหนสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปอุดหนุนนะครับ หรือสั่งซื้อสินค้าผ่านทาง Shopee ได้ด้วยนะครับ และเหมือนเขามีโปรโมชั่นนะครับ ซื้อ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเนี่ยเขาก็จะมีฟรีค่าจัดส่งด้วยสำหรับใครนะครับที่ รับคูปองจากทาง Shopee มาแล้วนะครับ และนี่เป็นสินค้าโปรโมชั่นนะครับ ราคาปกติเนี่ยของซอสแม็กกี้หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ ปกติอยู่ที่ สิบแปด บาท ลดเพียงแค่ สิบสอง บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับสินค้ากล่องสุ่มอีกอันหนึ่งก็คือสินค้าในกลุ่มของ ไอ ที นะครับ เราก็มีจำหน่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้หูฟังไร้สายนะครับ อุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆ อุปกรณ์ที่ใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็มีเหมือนกัน ลำโพงลำโพงนะครับ มีครบถ้วนเลย สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับ และ Shopee ของเรามีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ สนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าได้แล้วในวันนี้นะครับ สินค้าจะทยอยอัพไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้มีกว่า หกสิบ รายการแล้วนะครับ สามารถที่จะสั่งซื้อได้แล้ว มีทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สนใจสามารถที่จะสั่งซื้อได้เลย หรือใครที่หาร้านไม่เจอนะครับ สงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะ inbox สอบถามมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย